พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ลำดับต่อจากนี้ไป จะเป็นการแถลงข่าวผลการปฏิบัติงานในการจับกุมคดีสำคัญ ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ทั้งนี้สืบเนื่องจากการที่ กองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นได้ เพิ่มความเข้มในการ จับกุมยาเสพติดเพราะพบว่า กระบวนการในการค้ายาเสพติดนั้น มีการใช้ป้ายทะเบียนปลอม จึงเป็นที่มาที่ท่านพลตำรวจเอก ดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงได้สั่งการให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททิติแสงสว่าง ดำเนินการในการกวดขันจับกุม กรณีของมีการ ปลอมแปลงป้ายทะเบียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับ แก๊งในเรื่องของการโจรกรรมรถ จากกรณีดังกล่าวท่านพลตำรวจโททิติจึงได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจตรีนพสิน และพลตำรวจตรีนิตินันท์ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งควบคุมกำกับดูแล ชุดปราบปรามการโจรกรรมรถและรถจักรยานยนต์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลดำเนินการ จนเป็นที่มาของการจับกุม ในวันนี้สำหรับรายละเอียดในการดำเนินการจับกุมเป็นอย่างไรนั้น ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีนพสินได้เป็นผู้แถลงในรายละเอียดเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ครับขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับรายละเอียดในคดีนี้นะครับ หลังจากที่มีข่าวแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ และก็ประชาชนหลายส่วน ได้มีการนำเอาแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นป้าย เอกสารราชการปลอมเนี่ยไปใช้นะครับ และไปก่อเหตุในการกระทำผิดเรื่องยาเสพติดนะครับ ในทางศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถยานยนต์ของสปรน.เรานะครับ ก็ได้ทำการสืบสวนหาข่าวแหล่งต้นทางการผลิตแผ่นป้ายทะเบียนปลอมนะครับ ซึ่งจากการที่ได้ให้สายนะครับทำการประกบนะครับข้อมูลนะครับ ได้ทำการล่อซื้อแผ่นป้ายทะเบียนจริงๆที่เขาทำมานะครับ ในช่วงแรกก็มีการจ่ายโดยเงินสดและไปรับป้ายมา ช่วงที่2ทดสอบโดยการล่อซื้อนะครับ มีการส่งทางไปรษณีย์ให้กับทางสายลับนะครับ จึงได้ทำการขอหมายค้นนะครับ ไปยังบ้านเป้าหมาย ของผู้ต้องหารายนี้นะครับ ปรากฏว่าเราไปพบนะครับแผ่นป้ายทะเบียน ซึ่งทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เป็นแผ่นป้ายรถแท็กซี่เนี่ย2อัน นะครับ และก็สำคัญที่สุดนะครับที่ได้ค้นเจอคือ แผ่นปั๊มโลหะนะครับ ซึ่งเป็นตัวย่อเนี่ยครับขอสอเนี่ยคือสาระสำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นปั๊มที่เลียนแบบเป็นแม่แบบของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ก็สอบสวนขยายผลพบว่านะครับเขาเปิดร้านนะครับ เหมือนกับว่าทำทีว่าเป็นการซ่อมแผ่นป้ายประชาชนโดยทั่วไปที่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ ก็โดยนำทางการตรวจค้นต่อไปก็พบนะครับ ทั้งหมดที่นำแถลงวันนี้ 300 กว่ารายการ นะครับ โดยเป็นแผ่นเพลทที่ทำเป็นแผ่นพลาสติก แล้วก็มีตัวอะคริลิกแผ่นป้ายเรียบร้อยนะครับ ลอกแบบนะครับ แล้วก็มีเครื่องปั๊มนะครับ 1 เครื่องนะครับ ในการอัดลงบนแผ่นโลหะ ซึ่งเป็นตัวอักษรและตัวเลข รวมถึงแผ่นอะคริลิกที่เป็นแผ่นป้ายทะเบียนที่บนยกไปเลย เป็นป้ายจังหวัดต่างๆนะครับ เกือบทุกจังหวัดนะครับ ซึ่งจากการสอบสวนขยายผลเนี่ยครับ ปรากฏว่าเราก็ให้เขาทดสอบทำด้วยดูนะครับ ซึ่งผมก็ได้แจกคลิปนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้เป็นตัวอย่างอะไรนะครับ แค่รู้ว่า มันมีกระบวนการมีผู้ต้องหาที่ทำแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าการกระทำของเขานะครับ คล้ายคลึงเหมือนป้ายจริงหรือไม่แทบทุกอย่างครับ นะครับ แม้แต่ running เลข number นะครับมุมบนซ้ายนะครับแผ่นหนึ่งป้ายที่ออกมานะครับ พ่วงที่เขาจัดทำเนี่ยในราคาแผ่นละ 1,000 บาทนะครับ ตัวเลข running ตัวนี้ครับเขาไม่ซ้ำนะครับ ในห่วงไม่กี่วันเนี่ยเขาทำเพิ่มเกือบ100 ป้าย นะครับ จากการที่เราล่อซื้อครั้งสองครั้งเนี่ยครับแสดงว่า1ป้ายเนี่ยเขาได้ 1,000 บาทเขามีรายได้เกือบแสนบาทภายในไม่เกิน10 วัน นะครับ แต่สิ่งที่ไปขายในท้องตลาดเพิ่มเติมจากคนที่ซื้อต่อไปเนี่ยจากราคาแค่ 1,000 ต้นทางนะครับ ถ้าคนที่เอาไปก็ไปขายต่อ 2,000 ถึง 3,500 บางคนก็ได้เคยรู้ข่าวมาที่การจับกุมบอกว่าไปซื้อแผ่นป้ายทะเบียนต่อยอดมาเนี่ยประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยกลับแจ้งเตือนประชาชนทุกท่านเลยนะครับว่า ในส่งสปจรนนะครับ ก็โทษอัตราโทษสำหรับผู้ผลิตคือคนทำกับคนใช้เนี่ย นะครับตามกฎหมายมันเท่ากันเลยคือตั้งแต่ 6 เดือนนะครับถึง 5 ปี ปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท ก็เลยขอนะครับ กราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าผู้ใดนะครับที่หลงผิดหรือด้วยความเชื่อ หรือผู้ที่กระทำความผิดที่นำเอาแผ่นป้ายทะเบียนปลอมไปใช้งานนะครับ แจ้งเตือนเลยว่าถ้าถูกเจ้าที่ตำรวจตรวจพบ ตั้งด่านหรือแค่เรียกตรวจสอบรถนะครับ ท่านมีความผิดทันทีนะครับ ก็นำเรียนเป็นการแจ้งเตือนครับ ในส่วนที่ทั้งหมดของกลางทั้งหมดนี้ที่ทำการตรวจยึดนะครับ เราก็เห็นว่าการพัฒนาการของคนร้ายเนี่ยก็พยายามทำและลอกเลียนแบบให้เหมือนจริงๆนะครับ ก็ขออนุญาตครับ
ย้ำกำชับเพิ่มเติมจากท่านรองนพสินนะครับ เรียนประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ กรณีที่ มีการนำแผ่นป้ายทะเบียนปลอมไปใช้นั้น เรียนย้ำว่า ท่านมีโอกาสที่จะถูกตรวจสอบ แล้วก็จับกุมได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในเรื่องของการ เข้าไปที่ด่านต่างๆ การตรวจจับโดย กล้อง CCTV ของทุกหน่วย เพราะมันจะมีการตรวจสอบข้อมูลทะเบียนรถ ทะเบียนรถนี้ จริงๆต้องใช้รถยี่ห้อนี้สีนี้ เพราะฉะนั้นตรวจสอบเพราะฉะนั้นเรียนประชาสัมพันธ์ว่าขอให้ทุกท่านนั้นอย่าได้ ไปนำทะเบียนปลอมมาใช้ เนื่องจากจะผิดกฎหมายแล้วก็อาจจะมีโทษตามที่ท่านรองนพสินได้แจ้งไว้แล้ว ครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนมีข้อสงสัยซักถามเรียนเชิญครับ
ความแตกต่างกับป้ายจริงมันมากน้อยแค่ไหนบ้างครับมันเหมือน100%เลยไหมฮะ
เรียนนี้ครับ ป้ายทะเบียนเนี่ยนะครับ พัฒนามาเรื่อยๆนะครับสิ่งที่เหมือนจริงที่สุดนะครับก็คือถ้าเป็นป้ายทะเบียนประเภทขาวนะครับจะมีลายน้ำอยู่ ลายน้ำตรงกลางนะครับเนี่ยแล้วก็เพิ่มคำว่าขอสอขึ้นมานะครับจะทำให้เหมือนมากถือว่า ถ้าเป็นงานก็ถือเป็นงานเกรด A นะครับ 90% แต่ว่าป้ายทะเบียนดังกล่าวเนี่ยจะต้องใช้ไปประกอบกับ ป้ายภาษีด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย นะหรือสมุดคู่มือของรถยนต์อีกส่วนหนึ่งนะครับจากนี้ไปเนี่ยก็ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็ได้สั่งการให้ท่านรองนพสินนะครับขยายผลสืบสวนติดตาม นะครับในส่วนอื่นอีกนะเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ขยายผลไปถึงรถยนต์ เจ้าของรถเนี่ยที่ได้สั่ง นะครับป้ายทะเบียนไปด้วยครับ
ทราบว่าทางกรมการขนส่งทางบกกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรามีข้อตกลงกันอยู่เรื่องเกี่ยวกับตำหนิที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสังเกตได้คนร้ายสามารถทำตำหนินั้นได้ไหมฮะ
ตอนนี้ยังครับ ถ้าเจาะลึกจริงยังครับได้เพียงแค่เท่านี้ครับ ถือว่าได้ประมาณสัก 90%
ลายน้ำที่บอกว่าทำเนี่ยฮะคือมันสามารถกลิ้งแสงได้ไหมฮะคือมันสามารถเหลือบแสงได้เหมือนของจริงไหมฮะ
ลายน้ำดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถจะเรืองแสงได้นะครับที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับป้ายทะเบียนจริงเนี่ยก็จะมีคุณลักษณะพิเศษอื่นอีกแต่ว่าถ้าสังเกตจริงจะสังเกตออกแต่ถ้าดูผิวเผินเนี่ยจะดูไม่รู้ นะครับ
มีการขยายผลไปถึงลูกค้าด้วยไหมครับที่ใช้ทะเบียนแบบนี้ครับ
ใช่ครับ คือเมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเราเนี่ยเข้าไปตรวจค้น นะครับปรากฏว่า เราไปสืบทราบมาว่ามี รายชื่อของลูกค้านะครับแต่บางส่วนเนี่ยถูกลบออกไปจากการเก็บในโทรศัพท์มือถือนะครับตอนนี้ก็เรากำลังกู้ขึ้นมานะครับพยายามกู้แล้วก็ติดตามขยายผลต่อครับ
ลูกค้าประมาณกี่คนได้ครับของ แก๊งเนี่ยครับ
ก็ประมาณ100 คนขึ้นไปครับประมาณ100 กว่าคนขึ้นไป
คาดว่ามีการสั่งซื้อไปเนี่ยเพื่อใช้ในกิจการใดครับคนที่ซื้อไปเนี่ยเราพอมีข้อมูลตรงนี้ไหมครับ
ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องการสวมทะเบียนรถที่ ขาดต่อไฟแนนซ์ไปนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะไปใช้ในรถ สวมซาก นะครับรถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเอาไปใช้ใน ทางที่ผิดกฎหมาย ครับ
ท่านครับในส่วนของผู้ต้องหารายนี้เนี่ยก่อเหตุลักษณะนี้มานานหรือยังครับ
ประมาณ5 ปีแล้วครับ
ตราขอสอที่เรายึดได้เนี่ยครับเป็นขอสอที่เขาหล่อขึ้นมาเองหรือว่าเป็นตราที่หลุดออกมาจากหน่วยงานกรมการขนส่งทางบกครับ
ใช่ครับ
เป็นการจัดทำขึ้นเองครับของเขาเอง